เพียวมีคำตอบ สนับสนุนโดยเพียวสินค้าเกษตรยอดนิยมอันดับหนึ่ง เป็นที่ปวดอกปวดใจของเกษตรกรทั่วประเทศไทยเลย เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงนั่นเองนะคะ คือมะม่วงเนี่ยติดผลไปแล้วติดผลผลิตไปแล้วค่ะ แต่คือพอติดผลออกมาผลเขาไม่สวยค่ะ เขามีความผิวลาย ปัญหานี้เกิดจากโรคอะไรคะ
แอนแทรคโนดค่ะก็จะคล้ายๆกับโรคกุ้งแห้งในพริก
ค่ะ
ก็เชื้อก็จะเป็นตระกูลเดียวกัน
ค่ะ
Colletotrichum เหมือนกันเลยค่ะแต่แค่ว่าเขาจะอยู่แบบคนละสปีชีส์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ ก็คือจะมาเกิดกับมะม่วงบ้างละ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สาเหตุมันเกิดจากอะไรคะ
ก็เกิดจากสภาพอากาศเนี่ยแหละก็ชื้นๆเย็นๆเชื้อราเขาชอบอยู่แล้วนะคะแล้วอาจจะเกิดจากที่ว่ามันเหมือนพุ่มมันแน่นเกินไปหรือเปล่านี่ก็มีส่วนได้เหมือนกัน
ก็คือใบหนาเกินไป
ใช่ก็ใช่
อันนี้ก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
เกี่ยวค่ะเพราะว่ามันแออัดเนี่ยค่ะเราขนาดเรายังไม่ชอบให้แบบอยู่ในพื้นที่อึดอัดแออัดแบบแคบๆเลยก็เหมือนกันแหละค่ะพืชอืม
ค่ะ เหมือนเราแบบอุ๊ยติดอยู่ในลิฟต์แล้วแบบมีคนเบียดเบียดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่ชอบค่ะ
ใช่เราก็หายใจไม่ออก พืชก็เหมือนกัน พืชเขาก็เจอหายใจไม่ออกมีความอุ๊ยอยากอยู่แบบโดดๆสวยๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เขาก็อยากจะแบบโตแบบเออสบายใจไงนี่มันก็หายใจไม่ออกเขาก็ไม่มีที่ให้ไป
ค่ะ
<laughs> อะไรประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วคือปัญหานี้เนี่ยมันมีผลอะไรต่อเนื่องมาอีกไหมคะ
อืม
มันจะเกิดไป ทั่วลามทั่วสวนงี้เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะคุณกิฟต์เพราะว่าพอเชื้อเนี่ยมันมาโดนเจ้าตัวต้นมะม่วงแล้วเนี่ยอาการของมันเนาะก็อย่างที่คุณกิฟว่าคือจะมีเหมือนเป็นรอยเป็นจุดดำๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าหนักหน่อยนะก็จะเป็นรอยบุ๋มลงไปเลย
ค่ะ อุ๊ย
แล้วก็อาจจะเห็นเป็นเหมือนสปอร์รอบๆด้วยนะคะสปอร์ก็คือเหมือน ถ้าพูดภาษาชาวบ้านหน่อยก็คือเหมือนไข่ของเชื้อเราเห็นเป็นสีส้มๆรอบๆนี่คือใช่เลยพร้อมแพร่แล้วเราก็สามารถเห็นที่ใบเนี่ยก็เห็นได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ที่ใบก็จะเป็นเหมือนจุดๆเหมือนกันจุดสีดำๆเหมือนกันใช่ประมาณนั้น
อืมโอ้โหปัญหานี้คือ ต้องทำยังไงดี แก้ปัญหานี้ยังไงดีคะถ้ามันเกิดแล้ว
อย่างแรก อย่างแรกก็ต้องตรวจแปลงก่อนเลยค่ะคุณกิฟต์เพราะว่าการตรวจแปลงพลอยก็ย้ำเสมอว่ามันสำคัญนะคะถ้าเกิดว่าเราเจอโรคเจอวัชพืชหรือเจอแบบเศษซากพืชกองใบไม้อะไรเงี้ยเอาไปทำลายหน่อยก็ดีเพราะว่า
ค่ะ อืม
พื้นที่ตรงเนี้ยมันจะทำให้แบบเกิดแบบเหมือนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของเขาอะค่ะ
ค่ะ
ใช่เขาก็จะชอบและยิ่งกาดเชื้อเนี่ยเอาไม่อยู่เลยแล้วก็อาจจะมีตัดแต่งพุ่มให้หน่อยแบบให้เขาแบบเออมีอากาศหายใจสักนิดนึง
ค่ะ
หรือว่าถ้าอาการมันหนักแล้วเราควบคุมมันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะต้องมีพ่นสารป้องกันกำจัดพวกโรคพืชตรงนี้ด้วยได้เหมือนกันแล้วก็เพิ่มธาตุอาหารให้เขาหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบมีแรงสู้ต่อไปได้
เพิ่มธาตุอาหารทางดินนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือดินขาดจุลินทรีย์
ก็มีส่วนได้กันเหมือนกัน
โอ้โห สรุปเลยก็คือหมั่นตรวจแปลงปลูกให้สม่ำเสมอนะคะ ถ้าพบเชื้อเนี่ยก็ทำการเด็ดทิ้งได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ นอกจากนั้นนะคะยังทำการตัดแต่งกิ่ง แล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มให้มีความโล่งโปร่งสบายด้วยค่ะ และที่สำคัญคืออย่าลืมเติมจุลินทรีย์ให้กับดินด้วยนะคะ ดินเขาจะได้มีความอุดมสมบูรณ์รากเดินสะดวกป้องกันเชื้อราค่ะ หรือว่าใครที่คิดอะไรไม่ออกนะคะ ก็เติมจุลินทรีย์ให้เขาด้วยการเติมเพียวกูดพัดเลยค่ะ เพราะว่าเพียวกูดพัดเดี๋ยวโหจุลินทรีย์เต็มเปี่ยมเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ นอกจากนั้นนะคะเขายังช่วยทำให้ดินเนี่ยมีความร่วนซุยมะม่วงก็รากเดินสะดวกเลยนะคะ
อืม
รับรองเลยว่าถ้าคุณได้ใช้เพียวกูดพัดแล้วก็ปัญหานี้จะหมดไปเลยค่ะ เพราะว่าเพียวกูดพัดเขาจะช่วยยับยั้งเชื้อราได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ
อืม
นอกจากนั้นนะคะเขายังมีเพียวเอ็กมาช่วยด้วยค่ะเพียวเอ็กเป็นสารอินทรีย์ป้องกันโรคและแมลงค่ะเพียวเอ็กเนี่ยนอกจากเขาจะช่วยป้องกันโรคและแมลงได้แล้วนะคะเขายังช่วยป้องกันเชื้อราต่างๆ หรือว่าเชื้อโรคเชื้อต่างๆ ไม่ให้มารบกวนสวนหรือว่าพืชของเราเลยละค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีซุปเปอร์เพียวขวดเดียวเอาอยู่ค่ะซุปเปอร์เพียวเนี่ยเขาจะเป็น2พลังใน1เดียวนะคะเขาจะช่วยป้องกันโรคพืชต่างๆด้วย แล้วก็นอกจากนั้นเขายังช่วยเติมวิตามินให้กับพืชอีกด้วยนะคะ รับรองเลยว่าพอใช้กับมะม่วงเนี่ยโอ้โห ลูกดกลูกใหญ่ผิวสวยแน่นอน ปิดท้ายด้วยเพียวเวิร์คค่ะเพียวเวิร์กเนี่ยเขาก็จะทำให้ขั้วเหนียวด้วยนะคะ รับรองเลยว่าพอใช้กับมะม่วงแล้วเนี่ยโอ้โห มะม่วงก็จะขั้วเหนียวลูกดกลูกใหญ่ผิวสวยเช่นเดียวกันค่ะ คุณผู้ชมใช้เซตนี้เลยนะคะ จะหมดปัญหาไปเลยเกี่ยวกับพวกเชื้อโรคเชื้อราต่างๆ หรือว่าไวรัสต่างๆ ที่มันมารบกวนพืชในสวนของเรานั่นเองนะคะ
เพียวมีคำตอบ